บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับ นะครับวันนี้มามีเรื่องมาเล่าให้ฟังนะครับ มันเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับ ทรัพย์ในคดี พยานในคดี พยานวัตถุในคดีคืออย่างนี้ มันมีอยู่คดีหนึ่งนะครับโจทก์ฟ้องจำเลยในข้อหาละเมิด นะครับแล้วทีนี้โจทก์เนี่ย เขาก็อ้างแผ่นซีดี <coughs> เป็นพยานในศาล เพื่อที่จะให้ศาลได้เห็นภาพของจำเลยให้เห็นคลิปของจำเลยว่าจำเลยเนี่ยกระทำความผิดนู่นนี่นั่น อันนี้ในตามหลักกฎหมายเนี่ยตัวโจทก์เนี่ยนะครับก็จะต้องส่งต้นฉบับซีดีให้ศาลแล้วก็จะต้องส่งสำเนาซีดีให้กับจำเลย โอเคจำเลยก็รับมาเขาก็ทำแหละเขาก็ส่งให้ศาลส่งให้จำเลยนะครับ พอนี้วันขึ้นศาลศาลก็เปิดซีดีก็เห็นจำเลยเห็นอะไรก็ว่าไปเห็นภาพเห็นคลิปนู่นนี่นั่นอันนี้ก็ว่ากันไปตามคดีศาลก็ถาม ทนายจำเลยบอกว่าทนายจำเลยได้ดูคลิปหรือยังทนายจำเลยก็บอกว่าอ๋อเพิ่งได้ดูพร้อมกับท่านนี่แหละเพราะว่าซีดีผมเนี่ยดูไม่ได้ไม่รู้มันเป็นอะไร อันนี้ตัวโจทก์พอได้ยินดังนี้ก็บอกว่าเฮ้ยทำไมจะดูไม่ได้ผมก็อัดภาพให้คุณนะผมก็อัดคลิปให้คุณนะมันอยู่ในซีดีนี่แหละนะครับ ไอ้ทนายจำเลยก็บอกไม่รู้สิ ไม่รู้ซีดีมันเสียหรือคอมผมมันพังนู่นนี่นั่นผมก็ ไม่เลยไม่ได้ดูกะมาดูที่ศาลนี่แหละ ทีนี้ทางโจทก์เขาก็บอกว่าทางตัวโจทก์นะไม่ใช่ทนายโจทก์นะทางตัวโจทก์เขาก็บอกว่าไหนขอดูซีดีหน่อยเดี๋ยวผมจะเอาไปเช็ค ทนายจำเลยก็บอกไม่ก็ดูไม่ได้ผมก็ทิ้งไปแล้วนะครับเท่านั้นเป็นเรื่องเลยนะครับตัวโจทก์ก็แบบ ตัวโจทก์นะตัวโจทก์เองเลยอ่ะ <coughs> ตัวผู้เสียหายเองเลยอ่ะ ก็ยื่นคำร้องให้ส่งซีดีไปที่ศาลแล้วก็ให้ฝ่ายอะไรนะส่งซีดีไปที่ฝ่ายไอทีแล้วก็ให้ฝ่ายไอทีเนี่ยยืนยันว่ามีภาพมีคลิปในซีดี ไปเรื่องราวใหญ่โตเลยแล้วก็ไปแจ้งความ ดำเนินคดีกับทนายจำเลยนะฐานอะไรฐานทำลายทรัพย์หรือเอกสารใดๆที่ได้ส่งไว้ให้ต่อศาลเป็นเรื่องราวใหญ่โตเลยนะครับเอามาดูข้อกฎหมายนิดนึงนะครับ ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา185นะ ผู้ใดทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นหรือเอาไปเสียหรือทำให้สูญหายหรือไร้ประโยชน์ซึ่งทรัพย์หรือเอกสารใดที่ส่งไว้ต่อศาลนะครับหรือที่ศาลรักษาไว้ในการพิจารณาคดีต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน5ปีหรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับกฎหมายใช้คำว่าทรัพย์ที่ส่งต่อศาลหรือที่ศาลเก็บไว้พิจารณาคดีแต่เรื่องนี้ ไอ้ซีดีที่ศาลเนี่ยมันดูได้มันมีภาพแล้วมันส่งไปแล้วนึกออกไหมแต่ประเด็นมันคือซีดีที่จำเลยมันมีเนี่ยมันเป็นสำเนาไม่รู้แหละซีดีไม่ดีหรือคอมไอ้ทนายจำเลยเนี่ยมันไม่อัปเดตมันก็เลยดูไม่ได้ แล้วทนายจำเลยก็เลยทิ้งไปเขาก็บอกนี่ไงการทิ้งไปเนี่ยคุณเนี่ยทำลาย ทำให้เสียหาย แต่ว่าเผอิญว่าไอ้ทรัพย์ตัวนี้ที่ทิ้งไปซีดีที่ทิ้งไปเนี่ยมันเป็นกรรมสิทธิ์ของทนาย จำเลย ทนายจำเลยเนี่ย <coughs> มีสิทธิ์ที่จะจำหน่ายจ่ายโอนจะทิ้งจะทุบจะอะไรก็ได้ไม่ผิดเพราะมันไม่ใช่ทรัพย์ที่อยู่ในความครอบครองของศาล มันไม่ใช่ซีดีที่อยู่ในความครอบครองของศาลนึกออกไหมเพราะนั้นเนี่ยคดีเนี้ยโอ้โหแต่ว่าก็เป็นเรื่องราวใหญ่โตนะแต่ทนายจำเลยเขาก็โอเคแหละเขารู้กฎหมายแต่ว่าพอดีว่าตัวโจทก์เนี่ยเขาอาจจะ มันไส้หรือไม่รู้ มันไส้หรือเปล่าไม่รู้นะแบบเอ้ยอะไรวะดูไม่ได้แล้วก็ทิ้งไปอะไรเงี้ยนะ มันก็มีเรื่องราวแบบอาจจะบางทีอาจจะแบบบางทีตัวทนายไม่รู้หรอกบางทีคู่ความอ่ะ เขาอาจจะขัดแย้งกัน <coughs> กันลึกกว่าเรื่องราวในคดีนึกออกไหมแต่บางทีเขาไม่พูดเขาไม่บอก ก็ว่ากันไปตามคดีแต่กำลังจะบอกว่าบางทีเรื่องพวกนี้ ตัวทนายอ่ะไม่รู้หรอกคือถ้าคู่ความคือนึกออกไหมว่าสมมติคุณเป็นความกับคู่ความใดๆมันก็คือข้อขัดแย้งของคุณกับคู่ความนั้นๆทนายไม่เกี่ยวทนายเขาก็ว่ากันไปตาม เรื่องราวที่เขาได้รับมาทนายไม่ใช่คู่ขัดแย้งของคุณหรือของคู่ความก็ว่ากันไปทนายเขาก็มีบทบาทหน้าที่เฉพาะ อยู่ในวิชาชีพของเขานะครับก็ไม่ได้ว่าเป็นมีส่วนได้ส่วนเสียในคดีนั้นๆเพราะฉะนั้นการที่ จะปฏิบัติต่อกันไม่ว่าตัวทนายเองกับคู่ความฝ่ายตรงข้ามหรือคู่ความกับตัวทนายเองเนี่ยมันก็จะต้องมีเขาเรียกอะไรอ่ะจะต้องมีมารยาท คือผมไม่ได้บอกโอ้โหผมเป็นทนายโจทก์ไอ้จำเลยนี่มันเลวต้องไม่ทักมันต้องไม่อะไรมันไม่ใช่หรือว่าจำเลยเห็นทนายโจทก์แล้วโอ้โหไอ้นี่มันเป็นทนายโจทก์ ไม่ทักมันเกลียดมันไปดำเนินคดีกับมันต้องหาหลักฐานเอาผิดมันให้ได้นี่ก็ไม่ใช่นะครับเนี่ยเรื่องนี้ก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ก็จบตำรวจเขาก็ไม่รับเพราะก็ถือว่า ไอ้ซีดีเจ้าปัญหาเนี่ยไอ้ที่ทิ้งไปแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ทรัพย์หรือเอกสารใดๆที่ส่งไว้ต่อศาลหรือศาลเนี่ยรับรักษาไว้เพื่อการพิจารณาคดีนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์